So twerk it, bitch.
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอกราบเรียนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมยูฟ่า Channel RM นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่อง Wirawat Inta นะครับผม ซึ่ง EP นี้ก็เป็น EP 3 แล้วนะครับผมโอ้โหหลังจากที่ผมลง EP 2 ก็เกือบจะ1เดือนแล้วด้วยนะก็ขออภัยด้วยนะที่ผมนั้น ไม่ได้ทำคลิปโปรโมทนั่นเองก็ว่าช่วงนั้นผมไม่มีเวลาว่างมาทำนั่นเองนะครับผมก็เป็นช่วงเปิดเทอม2แบบออนไลน์นะผมก็โอเคเนาะนะครับโอเคนะผมวันนี้ก็จะมาโปรโมทช่อง Wirawat Inta นั่นเองนะครับผมซึ่งหรือที่รู้จักกันคือพี่เติ้ลนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็รู้จักพี่เติ้ลแล้วนะก็ได้เฟซกับพี่เติ้ลมาแล้วล่ะก็คุยกันอยู่ในแชทแบบนั้นแหละก็ไม่ได้คุยกันทุกวันหรอกนะครับผมก็คุยเป็นแค่บางวันบางอาทิตย์นะครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าคลิปของ Wirawat Inta เนี่ยหรือพี่เติ้ลเนี่ยเขาได้ทำเอา ไว้ตั้งแต่ เมื่อปีใดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ ว้าวคลิปแรกของช่อง Wirawat Inta ก็คือ Trim Dangerous 2ครับผมก็ถ้าเกิดออกเสียงผิดงั้นก็ขออภัยด้วยนะครับซึ่ง พี่เติ้ลเขาน่าจะ cast เอาไว้เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วเนาะนะครับ ก็ผมก็ไม่เคยดูนะเนี่ยไอคลิปแรกนี้ผมก็ไม่เคยดูนะ ก็แล้วผมก็ไม่เคยเล่นด้วยนะครับผมโอเค งั้นผมขอไม่ดูก็แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอ้ย Five Nights at Freddy's 3แค่คืนที่2ดูก็ตายแล้ว <laughs> โอ้ part ที่1 X HD ครับผมก็เอ้ยทำไมพี่เติ้ลเขาเล่น Five Nights at Freddy's ด้วยโอ้ผมไม่น่าเชื่อว่าพี่เติ้ลเขาจะเล่น Five Nights at Freddy's ด้วยนะผมโอเคไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูคลิปของเขาเลยกันเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีครับผมรายการนี้อีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Five Nights at Freddy's 3 นะฮะ ก็ทุกคนไม่ต้องสงสัยหรอกว่าใครให้ผมเล่นเกมนี้ครับนะ
เฮ้ยสิ่งที่ได้
มันมีน้องคนนึงไว้ให้ผมเล่นเกมนี้นะ มาคอมเมนต์ ให้ผมเล่นเกมนี้ก็เลยเล่นนะ ก็ผมขอไม่บอกชื่อน้องคนนั้นละกันนะ โอเค ก็ที่ผมเล่นก็คือเกม Five Nights at Freddy's 3 แบบเวอร์ชัน demo นะ ก็ถ้าใครรู้จักเกมนี้ก็น่ารักอย่าบอกนะ ผมจะเล่นแบบไม่ใช้แบบเนื้อหา spoil นะครับ ก็ จริงๆดูจากสีแล้วก็ตัวละครที่มันชักกระแดกกระแดกนี่เนี่ย มันอาจจะเป็นเกมสยองขวัญก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะประสบการณ์จริงๆก็เปิดเสียงให้สุดเลยนะฮะ หรือว่าถ้าใครอยากจะ
โอเคได้เปิดเสียงให้สุด
ประสบการณ์แบบเข้าไปอยู่ในเกมครับ เสียง
โอเคครับผมเมื่อกี้ผมก็ดูไม่จบนะก็ขอไปด้วยนะครับ Five Nights at Freddy's ภาค3คืนที่2นะผมดูไม่จบนะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราเริ่มดูกันเลยต่อกันเลยดีกว่า อ๋ออันนี้ Five Nights at Freddy's 3เหมือนกันนี่ โอเค ถ้าเกิดเสียงมันเบอร์ไงก็ขอไปด้วยครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะก็เลยเสียงก็เลยเป็นแบบนี้แหละนะผมก็ว่าผมชอบอัดตอนตื่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเลื่อนดู หากันต่อ เฮ้ยท่านผู้ชมครับ ผมเจอคลิปนี้นะครับผม งานดูเนี่ย งานดูเนี่ยมีทีนี่เจอดู โอเคเพลงนี้ผมก็เคยฟังไปแล้วล่ะยินดีที่ไม่รู้จัก โอ้พี่แบบพี่ด้วยอินตาหรือพี่เติ้ลเนี่ยเขาได้ทำการร้องเพลงนี้ด้วยเหรอ โอ้ผมก็นึกว่าพี่เติ้ลเขาไม่ใช่นักร้องเพลงซะอีกนะผม โอเค คลิปนี้ลงเมื่อ8 กรกฎาคม 2020อ๋อปีที่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราเปิดดูสักพักก็แล้วกัน หวังว่ามันน่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะ หายเนี่ย หายเนี่ยมี โอเค เดี๋ยวเราฟังน้องเพียง โอ้ ผมเราได้แค่ยินดีที่มารู้จักเดียวผมอะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ว้าวท่านผู้ชมผมมาเจอ Friday Night Funkin'
ง่ายง่ายง่ายมาดูกันสิว่าพวกเราเจอกับใคร
โอเค
พวกเราอยากฆ่าแกมากนะ แต่วันนี้เป็นวันที่แม่งน่าเบื่อชิบหายเลย
ดวนวิก 7เดี๋ยวขออ่านก่อนดวนวิก7เพลงสุดท้ายอันตราย Friday Night Funkin' ภาคไทย อ๋อ
มาดูกันว่าแกมีอะไรดี
เกม Friday Night Funkin' เนี่ยผมก็เล่นนะ ก็มันเป็นเกมสนุกดีผมก็เลยชอบเล่นมากตอนเนี้ย ก็รู้สึกว่าผมจะติดมันมากแล้วล่ะเกม Friday Night Funkin' เนี่ย โอเค รู้สึกว่าพีเตอร์น่าจะ ไม่ รู้สึกว่าพีเตอร์น่าจะ ไม่ได้เล่นนะ ก็ว่าผมเห็นว่ามันยังไงมันเลื่อนลงมันเลื่อนลงไปมาไงเพราะว่ามันไม่มีปุ่มกด เพราะว่ามันน่าจะเป็นคอมแน่นอนครับ โอเคพอแล้วเพราะว่าผมดูคลิปนี้จนเบื่อแล้วล่ะเพราะว่าคลิปที่ผมมาดูคลิปแรกก็คือคลิปเนี่ยก็คือดวลวิก7เพลงสุดท้ายอันตราย ซึ่งเป็นคลิปแรกนะผมที่ผมเจอช่อง Wirawat Inta หรือพีเติ้ลนั่นเองนะผม ซึ่งก็นั่นแหละนะผมที่ผมก็ยินดีด้วยนะที่ผมนั้นได้พบช่องนี้จริงๆนะผมถ้าผมไม่พบผมก็คงไม่ได้มาโปรโมทอะไรแบบนี้แหละแล้วก็ไม่ได้คุยกันในแชทกับพีเติ้ลแล้วล่ะนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมผมก็ได้มาเจอคลิปพากย์ไทย Five Nights at Freddy's Security Breach นะครับผมซึ่งพี่เติ้ลเขาเป็นคนพากย์นะเนี่ยเขาเป็นคนพากย์พี่เติ้ลนะกับทีมงานนะผมเป็นคนพากย์นะผมซึ่งผมเคย react ไปแล้วล่ะถ้าเกิดใครไม่เคยดูก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับ reaction Five Nights at Freddy's Security Breach จากช่อง Wirawat Inta นั่นเองเดี๋ยวผม จะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับผมโอเคงั้นก็ลองไปหากันเอาเองเนาะมันจะอยู่ในช่วง React ของแคดี้อ่ะก็ลองเลื่อนหาดูเอานะครับเดี๋ยวมันก็เจอนะผมโอเค กินดูแล้วล่ะเดี๋ยวผมขอก่อนนะครับ เฮ้ยเพลงพอดีอ่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเพลง ประจำช่อง Wirawat Inta นั่นเองนะครับผมซึ่งพี่คนนั้นเขาก็บอกผมมาแล้วว่าก็เป็นเพลงประจำช่องนี้นะก็คือเป็นเพลงโตเกียวนั่นเองนะผมเป็นของเพลงของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรา เอาละครับท่านผู้ชมผมก็ได้มาเจอคลิปท้ายนั่นก็คือคลิปล่าสุดเพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะผมนี่ก็คลิปนั้นก็คือ มาน้องหนึ่งไงไงน้ำมันมุกว่าดีไปไงนักเรียนมุกว่ามาหนึ่งไงนี่บินักไงน้ำไปนั่นมุกว่ามาหนึ่งไงดูมุกว่าเงยดีไปเยอะน้องหนึ่งไง บินักไงหามาหนูไม่เนื้อเลยเราเม็ดอ๋อคือนักไงรอเนี่ยเกิดมุกมันวะนักไงเดียบไอ้หมูเงี้ยนั่นอมบกนักบอกเฮ้ยที่นี่มันมาอ้าวบอกมันนักมาเลย นี่เราดูมุกนี่เนี่ยเดือดไม่มันหยอกมุกมุกมันเนี่ยนะฮะคือดีบีดีซีดีแม่เนี่ยคือไง โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะยาวพอแล้วนะครับผมก็คือผมถ่ายไป8 นาทีแล้วนะครับผมซึ่งก็ต้องขอพักเอาไว้เพียงเท่านี้กับช่อง Wirawat Inta กันด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ดีใจเอามากๆนะครับผมที่ผมนั้นได้มาโปรโมทช่องพี่เขานะครับผมซึ่งผมหวังว่าช่องพี่เขาจะดำเนินไปถึง 1,000 ซับในอีกประมาณสัก 2-3 ปีข้างหน้านะครับผมโอเค เดี๋ยวเรากดติดตามเลยดีกว่านะครับ นี่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่อง Wirawat Inta กันด้วยนะครับถ้าเกิดใครยังไม่กดให้กดตอนนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็อย่าลืมกดช่องผมด้วยนะก็คือช่องผมเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะครับโอเค แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Wirawat Inta และช่อง UfaCHRM กันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ